ก็ตั้งใจจะ ถ่ายเพื่อให้ ที่บ้านเห็นว่าเราอยู่ยังไง สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดู คลิปนี้นะ เออวันนี้ผมจะเข้ามาถ่ายคลิปน่ะ ที่ถ่ายคลิปวันนี้ เพื่อที่จะ ให้ดูห้องนะจริงถ่ายคลิปวันนี้เพื่อให้ อยากให้แม่เห็นอะไรเงี้ย ว่าเราอยู่ยังไง อยู่อยู่ที่นี่เราอยู่ยังไงอ้าวเฮ้ย ผม ผมล็อกประตูห้องนะแล้วก็แม่เอากุญแจออกมา เข้าประตูหลังโชคดีที่ประตูหลังยังเปิดอยู่นะ เห็นด้านในไหม ประตูหลังเปิดอยู่ โอเคเดี๋ยวเดินอ้อมไป เดี๋ยวจะให้ดูทางนะ เปิดกล้องหน้ายังไงวะ ก็คือเส้นทางที่เราจะไปหลังบ้านนะเพื่อเข้าประตูหลัง เพราะว่าเราลืมกุญแจนะครับ แน่นอนครับทางนี้ผมก็เคยเดินมาแล้วนะ ผมเดินแบบ เอาท่อน้ำเดี๋ยวเล่าท่อน้ำก่อนดีกว่า สายยางนะผมซื้อมา คือ ไอ้สายยางเนี่ย มันมีก๊อกน้ำอยู่หน้าบ้านใช่ไหม แต่ แต่มันไม่มีก๊อกน้ำหลังบ้าน คือผมเนี่ยต้องใช้เครื่องซักผ้าไงผมก็เลยต้องซื้อสายยางมาเพื่อต่อก๊อกน้ำ ที่ ใช้ต่อกับเครื่องซักผ้านะ โยงมาโยงมาข้ามมานี่ ของเขานะของเขาเอามาฝากไว้ เขาขายก๋วยเตี๋ยวนะ มีเก้าอี้อะไรเนี่ย นี่ฮะมีสายยาง พ่วงมาล่าง นี่ นี่ผมก็ต่อเองทั้งหมดนะ อย่างว่าแหละพ่อเราก็เคยเป็นช่างมาก่อนนะเราก็พอทำได้ ก็นี่ มาตรงนี้ ต่อเข้าเครื่องซักผ้า นี่ก็เป็นเครื่องซักผ้าที่ซื้อมานะ ก็ราคาหลักพัน ผมก็ ตอนนี้ก็ซื้อตังค์มีแค่นี้ก็ซื้อแค่นี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเปิดกล้องหน้า เลยดูเอ้ยเดี๋ยว หรือว่าห้องมันจะกล้องนิดหนึ่งนะเพราะว่า ห้องผมก็มีประมาณเนี้ยเพิ่งย้ายมาสองวัน โอเคนี่ที่นอนผมชั่วคราว ผมอาจจะนอนตรงนี้แบบยาวๆเลยก็ได้นะแต่ไม่รู้ ดูกัน เพราะว่าผมไม่ซีเรียสเรื่องการนอนเท่าไหร่นะ นี่คือทางเข้านะอ่ะ อันนี้คือ นี่คือประตูทางเข้านี่รถผม นี่คือประตูทางเข้าอ่ะเข้ามาก็จะเห็นที่นอนซ้ายมือ อ่ะมีพัดลมเนอะนี้มีกีตาร์ของเพื่อนยืมมา มีดัมเบลมีเอ่อเตารีดตรงนี้ แล้วเสื้อผ้านี้ผมซักแล้วนะแต่ผมไม่มีที่วางก็เลยเอาเอามาวางตรงตะกร้า ตู้ตู้ตู้เก็บเสื้อผ้าก็อยู่ทางขวามือแล้วเป็นคอม ที่ใช้ไว้ตัดต่อคลิปลงคลิปอะไรเงี้ย ก็ นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมืดๆหน่อยนะ นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะ ไฟด้านบน ไม่มีอะไรห้องน้ำ ห้องก็เป็นห้องน้ำปกตินะ ก็มีแค่นี้ห้อง โอ้ยรถรถเวลารถวิ่งผ่านนี่จะเสียงดังหน่อย โอเค ถ่ายกล้องหลังก่อนนะ เอ้ย โอเค ก็ห้องผมก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ตั้งใจจะถ่ายเพื่อให้ที่บ้านเห็นว่าเราอยู่ยังไงนะ ก็มาอยู่ห้องใหม่ก็ไปตาดู มาอยู่ห้องใหม่ก็ก็ดีขึ้น ก็ก็ไม่ได้เชิงว่าดีกว่าห้องเดิมแต่ แต่รู้สึกว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วมันจะคิดว่ามันจะต้อง น่าจะต้องเข้มข้นกับการตั้งใจ อยากตั้งใจทำ YouTube น่าจะได้ทำได้ดีกว่าเดิมมากนะ ก็ผมก็มีตั้งคอมไว้ตรงนี้ ติดตั้งเน็ตแล้ว เน็ตนี่จะมาอีกสองวัน ลงทะเบียนแล้ว เขามาลงทะเบียนให้ นี่หนังสือเล่มแรกที่ผมซื้อนะ หนังสือล้มแล้วไม่ลุกไม่สนุกหรอกเนี่ย ผมซื้อเอาไว้ เล่มแรกที่ผมซื้อที่เซเว่นนะ โอเค ก็ดูบ้านก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ขอบคุณที่ติดตามมา ส่วนคนที่เอ่ออยากรู้ว่าโรคด่างขาว เรื่องโรคด่างขาวเนี่ยผม ผมเคยลงคลิปไปเมื่อก่อนนะ ผมไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชนะ ไปรักษาได้นะ คนที่เป็นโรคด่างขาวนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้รักษาเลยนะ คนที่อยากติดตามผลการรักษาของผมเนี่ย ผมไม่ได้รักษานานนะ หลายเห็นเห็นหลายคนก็ถามว่าเป็นไงบ้าง รักษาได้ไหม หายไหม หายครับ เพราะว่าถ้ารักษาต่อเนื่องเนี่ยหายแน่นอน ก็แต่ผมไม่ได้รักษาเพราะผม Focus เรื่องอื่นดีกว่า ผม ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ทำให้เราเป็นอะไรมากนะโรคด่างขาวแต่ผมอยาก ผมมีเป้าหมาย ผมอยากทำอ่านหนังสือ เป้าหมายแรกคืออ่านหนังสือ แล้วก็พยายามทำคลิปลง YouTube ให้ได้นะ พยายามศึกษาว่าวิธีการลงการลง YouTube ทำ YouTube เนี่ยต้องทำยังไง ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะ ถ้าจะเลิกติดตามก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ว่าถ้าอยากเห็นผมทำคลิปก็ติดตามต่อก็ก็ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณมาก ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย